เอาล่ะ ก็สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลของ datapack ที่มีชื่อว่า Smeltery and Tool โดยที่ datapack ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงในส่วนของเตาหลอมตัวนี้ แล้วก็ระบบต่างๆอีกส่วนหนึ่ง ก่อนอื่นก็มาดูวิธีการ craft กันก่อน เริ่มจากโต๊ะ craft ตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปเราก็จะบอกไว้ก่อนเป็นต้นคลิปเลย ให้นำลังวางไว้แบบนี้แล้วก็โยนโต๊ะ craft ลงไปแบบนี้นำ item frame โยนลงวางลงไปแบบนี้ จากนั้นก็วางโต๊ะลงไปแบบนี้ได้เป็นโต๊ะ craft หน้าตาประมาณนี้ขึ้นมา เอาละมาเริ่มกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของ โอเค wood pattern ใช้ไม้ plank 2แล้วก็กิ่งไม้2ไม้ plank นี่เราสามารถใช้ได้ทุกไม้เลยในตอนนี้ อัปเดตมาใหม่ มาดูกันเลย ให้เรานำกิ่งไม้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็นำไม้ plank วางแบบนี้ ก็จะได้ wood pattern มา ประมาณนี้ จากที่เมื่อก่อนจะ craft ได้ เป็นอัตราส่วน1ต่อ1ก็กลายเป็น1ต่อ4นี้ เยอะขึ้น แล้วก็จะเป็นในส่วนของ stencil table part builder แล้วก็ tool station ก็ใช้ไม้ plank ล็อก ใช้ได้ทุกไม้เลยตอนนี้ แล้วก็ตัว craft โอเคตามนี้ก็วางไว้ตรงนี้โต๊ะ craft แล้วก็วางมันลงไปอย่างนี้ ได้เป็น tool station แล้วก็ล็อก วางไปแบบนี้ได้เป็น part builder นี่แล้วก็เอาไม้อื่นมาใช้ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้ นี่เป็น part builder แล้วก็ท้ายก็จะเป็น stencil table แบบนี้ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคต่อไปก็เป็นส่วนของการใช้งาน เริ่มมาที่ stencil table ให้เรานำ wooden pattern เปล่าๆนี้วางลงไปแบบนี้ ก็จะปรากฏ pattern ต่างๆทั้งหมด 4 แบบ ก็จะมีค้อน เป็นหัวพลั่วแล้วก็หัวขวานแล้วก็ด้าม ถ้าเราทำการคลิกมาเลย ก็จะลด ประมาณนี้ หลังจากนั้น ที่เราได้ก็นำไปใช้ที่ Part Builder ตรงนี้ โดยการนำวัตถุดิบก็จะมีไม้กับหิน ไม้ใช้ได้ทุกแบบเลยตอนนี้ ให้นำ pattern วางไว้ตรงนี้ แล้วก็นำวัตถุดิบวางไว้ตรงแบบนี้ ก็จะได้เป็น ไม้ด้ามไม้มาอย่างนี้ ก็ถ้ากดก็จะลดเรื่อยๆประมาณนี้ ค้อนก็จะนี่ เปลี่ยนทันทีเลย นี่ แล้วก็ พั่วอ่างอัน แล้วก็ขวานหนึ่งอันอย่างนี้ ให้ใช้สามอัน สามารถคลิกอย่างนี้ได้ด้วย แบบนี้โอเคเป็นหินก็ได้เหมือนกันแบบนี้ 4 5 7 เปลี่ยนเป็นขวาน ตัว แล้วก็ ค้อน cobblestone ก็ใช้ได้เหมือนกันแบบนี้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการ craft มากขึ้น ต่อไปก็เป็นการใช้ Tool Station ตัวนี้ ก็จะมีเมนูทั้งหมด3เมนูก็มีค้อนมีพลั่วแล้วก็มีขวาน ถ้าเราจะ craft อะไรก็กดเมนูนั้นอย่างเช่นเราเกิด craft พลั่วก็จะกด ให้เราวางหัวพลั่วลงไปตรงนี้ แล้วก็วางด้ามลงไปตามนี้ ก็จะกลายเป็น Wooden Excavator ก็เป็นพลั่วไม้ขนาดใหญ่ ถ้าเราจะเอาเป็นขวานก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ใส่หัวขวานลงไปแล้วก็ใส่ด้ามลงไปจะกลายเป็น ขวานตัดไม้ จะเป็นค้อน ก็ใส่หัวค้อนลงไปทั้งสองด้านแล้วก็ใส่ด้ามจับไป จะกลายเป็นค้อนไม้แบบนี้ นี่ก็ทำได้เหมือนกัน ตามนี้เลยโอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Smeltery Furnace หรือว่าเตาพูหลอม ครับโดยการใช้ หิน สมูท5ก้อนแล้วก็ อิฐหิน3ก้อนแล้วก็เตาหลอม ก็คราฟผ่านโต๊ะคราฟนี้เลยแบบนี้ ก็ได้เป็น Smeltery Furnace มา หน้าตาก็จะประมาณนี้ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ในการใช้งานแล้วก็เชื้อเพลิงก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะแอด พวกไม้กับพวกบล็อกถ่านไว้ในอนาคตอีกทีหนึ่ง ใช้งานก็แค่นำถ่านเข้าไป1ก้อนก็จะได้เชื้อเพลิงทั้งหมด10หน่วย เข้าไปเลยแบบนี้นี่60หน่วยเห็นไหมเพิ่มขึ้นมา10หน่วย แล้วก็วิธีการใช้งานแค่นำวัตถุดิบที่เรามีนี้ ใส่เข้าไปข้างบน แบบนี้แล้วก็รอสักพัก ถ้าวัตถุดิบเยอะเวลาในการหลอมก็จะนานขึ้น ถ้าน้อยก็จะเร็ว ประมาณนี้ ใส่ไปเลย โอเค สำหรับหินก็จะกลายเป็น blackstone สำหรับ cobblestone ก็กลายเป็นหินปกติทรายก็จะกลายเป็นกระจก เหมือนกับของ Minecraft ปกติ แค่มันจะเผาได้ไวขึ้นแล้วก็เชื้อเพลิงก็ใช้ได้เยอะขึ้น ประมาณนี้ เชื้อเพลิงก็จะลดเรื่อยๆตามที่เราเผาไป โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Blackstone ซึ่งเราจะมาใช้สร้าง เจ้าสิ่งก่อสร้างตัวนี้ก็คือเครื่องหลอม เอาละต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการสร้าง เตาหลอมตัวนี้ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ ส่วน Smeltery Control Panel Controller แล้วก็ Smeltery Fuel Tank ก็จะคราฟแบบนี้ ใช้ Polished Blackstone Brick 8 ก้อนล้อมแล้วก็ นำวัตถุดิบแต่ละอย่างวางไว้ตรงกลางแบบนี้ก็จะมี เตาเผาก็จะกลายเป็น Controller กระจกใสก็จะกลายเป็น Fuel Tank Redstone ก็จะกลายเป็น Control Panel ตามนี้ มาเริ่มสร้างกันเลย มันก็ใช้ Polished Blackstone 22 ก้อน Polished Blackstone Brick 13 ก้อน กระจกสีดำ 2 ก้อน Polished Blackstone Brick แบบสลักแล้ว 1 ก้อน แล้วก็ พวกนี้อย่างละก้อน เริ่มกันที่ เปลี่ยน game mode ก่อนอันนี้ ทุบไวขึ้น โอเค แล้วก็วางไว้ตรงกลางแบบนี้ จากนั้นเราก็วาง Polished Blackstone ล้อม แบบนี้ จากนั้น ให้เราก่อเสา ด้านหลังทั้งหมด 4 แบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้ Blackstone Brick วางไว้ตรงนี้อย่างนี้ จากนั้นก็ ให้เรานำ Controller วางไว้ทางด้าน ขวาของเรา แล้วก็วางฟิวไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็วาง Control Panel ไว้ทางด้านซ้าย แล้วก็นำ Polished Blackstone Brick Polished Blackstone เฉยๆแบบนี้ วางเป็นเสาตรงนี้ แล้วก็นำกระจกสีดำ2ก้อนวางไว้ตรงนี้ แล้วก็นำ brick วางไว้ตรงนี้ ถ้าชื่อขึ้นปุ๊บแสดงว่าเราทำเตาหลอมเสร็จเรียบร้อย แต่ตอนนี้ ข้างในเตายังไม่มีเชื้อเพลิง ให้เราทำการใส่เชื้อเพลิงลงไป ก็จะเป็นถังลาวา ตอนนี้ ใส่เข้าไป ก็จะขึ้นคำว่า fuse แล้วก็ขึ้นจำนวนของเชื้อเพลิง ตอนนี้มีทั้งหมด 2,000 ถังละ 2,000 ก็จะเป็น 4,000 1,000 8,000 ตามนี้ ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ทั้งหมด 18,000 แต่เราจะไม่ใส่หมดเพราะว่ามันจะเสียเวลา แล้วก็เรามาแน่ว่าจะเป็นในการเลือกเมนูของแร่ที่เราจะใช้ ในการเทลงถัง กดก็จะกลายเป็น iron กดทองก็กลายเป็น gold เป็นทอง ส่วน controller ก็จะมีหน้าที่หลอม ซึ่งวัตถุดิบเราก็จะมีตามนี้ มีคอร์สมี netherite มีเหล็ก เพชร เหล้าแล้วก็ lapis ทอง โอเค เราก็ทำการใส่ลงไปเลย ใส่เหล็กลงไปก่อน นี่ได้เหล็ก560 576ก้อน พร้อมกับเชื้อเพลิงที่ลดลง ใส่ลงไปเลย นี่มันก็จะมี display เป็นแบบเชื้อเพลิงลดลงด้วยยิ่งใส่ลงไป แบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถกดเลือกได้เลย นี่ ส่วนในช่วย scrap อ๋อนี่ ancient ถ้าเรานำ ancient ใส่เข้าไปใน controller ขณะที่ยังมีทองอยู่ ก็จะเปลี่ยนเป็น netherite ทันที แบบนี้ นี่ netherite ก็จะขึ้นแล้วเชื้อเพลิงก็ลดลงทันที ฉะนั้นเวลาเราจะการจะใช้ทองก็ ระวังระวังด้วย นี่ทองหมดละ ทองยังเหลือ 400 นี่ netherite scrap ก็หมดละ ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของการเท เราก็จะต้องมี ถังตัวนี้โดยการใช้ Blackstone Brick 7 ก้อนคาแบบนี้ได้เป็น Casting Basin แล้วเราก็เตรียมมาแล้ว สามารถใช้ทั้งหมด 9 ช่อง ด้านหลัง 3 ช่อง แล้วก็ด้านข้างอีก 3 ช่อง แล้วก็ใช้ Lever ในการ เท ตามนี้ ถ้าเกิดเราต้องการจะเทเหล็กเราก็แค่กดเมนู เหล็ก iron แล้วก็เลือกเทเลย ง่ายๆพร้อมกันได้เลยตอนนี้ เทลงไป ถ้าเสร็จริเวอร์ก็จะดีดขึ้นมานี่แปลว่าเสร็จแล้ว เราก็จะได้เป็น บล็อกเหล็กนี่ ประมาณนี้ใส่เข้าไปที่เดิม จากนั้น ถ้าเราต้องการที่จะเทเป็นในส่วนของ ก้อนหรือว่าเป็น แท่งแบบนี้เราก็จะต้องใช้ brick ถือ brick ไว้ในมือและยืนใกล้ๆกับ Casting Basin แบบนี้ จะสามารถวาง brick ได้ แบบนี้ จากนั้นให้เราเลือกเป็นในส่วนของเมนูทอง และเททองลงไป รอสักพัก เราก็จะได้เป็นในส่วนของ แผ่นเพลทสีทองแบบนี้ ซึ่งก็ใช้ได้เลย เอาวางลงไปเลย นี่เราก็มีแผ่นเพลทแล้วเราสามารถเททองแล้วลองเททองลงไปดู อันนี้ยังไม่สามารถเทได้เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจาก ตัวนี้ให้เราทุบมันออกมาก่อน แล้วก็วางใหม่ๆ แบบนี้ก็สามารถเททองได้ละ นี่เทละก้อนเทละก้อน สามารถเทเป็นเพชรก็ได้ นี่ เป็นคอร์สก็ได้แบบนี้ โอเค นี่ก็เป็นส่วนของเพลท ถ้าหยิบ brick ไว้ในมือแล้วออกมาจาก Casting Basin ก็สามารถวางได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ part ต่างๆ ซึ่งเราจะใช้หิน นี้ ก็จะเป็น part นี้โอเคแล้วก็ตัวนี้ ทั้งหมด4อย่างก็จะมีหัวค้อนหัวขวาน ด้ามจับแล้วก็หัวพลั่ว เมื่อถือไว้ใกล้ๆกับ Casting Basin ก็จะวางได้แบบนี้ แล้วก็ วาง ทำการเททองลงไป เปลี่ยนเป็นทองโอเค แล้วก็เทลงไปเลย รอสักพัก โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทุบขึ้นมา โอเค นี่มันสามารถวางได้ แต่พอเราเข้าไปใกล้กับ Casting Basin สามารถวางได้ นี่แบบนี้ ซึ่งเราก็จะสามารถเท แร่ทั้งหมด 4 ชนิดใน เพจพวกนี้ได้ก็จะมี เหล็ก มีทอง มีเพชร แล้วก็มี netherite ในตอนนี้ เราลองไป netherite ดู แล้วก็เทลงไปเลย เราจะ craft ค้อน แล้วก็มี ด้าม2อัน เราจะ craft ค้อนก็ต้องใช้ค้อนโอเค มันจะใช้เวลานานหน่อย โอเค โอเค นี่น่าจะเป็นบั๊ก เดี๋ยวจะแก้ทีหนึ่ง ต่อไปเราก็ใช้ตัว Tool Forge ตัวนี้ ซึ่ง Tool Forge เราก็จะใช้ Tool Station ครับกับ นี่ Blackstone Polished Blackstone ข้างบนแล้วก็ Polished Blackstone Brick เป็นฐานทั้งหมด 4 ก้อน แล้วก็ Tool Station ตรงกลาง ให้เป็น Tool Forge แล้วเราก็วาง วัตถุลงไป ให้เป็น Netherite Hammer แบบนี้ เพชรก็ใช้ได้ ลองเทเพชรดู อันนี้จะเป็นบั๊ก เดี๋ยวค่อยแก้อีกทีหนึ่ง โอเค ก็ขาเป็นขวานแล้วก็กดเมนูขวานนี้ ต่อไปจะเป็น หัว โอเคเราก็มาคราฟเป็นพลั่ว แบบนี้ ในส่วนของขวานเราก็จะใช้ตัดไม้ได้ทั้งต้นเลยตามนี้ ลงทั้งต้นเลย โอเค ลง เต็มที่ ส่วนของค้อนก็จะใช้ทุบหินได้ทั้งหมด9บล็อก นี่แบบนี้ ด้านไหนก็ได้ทุบด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านบนหลังด้านบนก็ได้ นี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ enchant Silk Touch มันก็จะ ขุดเหมือนปกติก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเรา enchant Silk Touch เดี๋ยวก็ไว้อันนึงก่อน ใช้เป็น Silk Touch enchant a Silk Touch แบบนี้ เราก็จะขุด เป็นบล็อกทั้งหมด ตามนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเรา enchant เป็น Fortune ก็จะได้ เพิ่มขึ้น ตามนี้เลย นี่ได้เยอะขึ้น ขุดเพชรทั้งหมด4ก้อนอ่ะ ได้มาเป็น10ก้อนเลย ได้เยอะมาก ในส่วนของพลั่วก็จะเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราไม่ได้ enchant Silk Touch ก็จะขุด ปกติเหมือนพลั่วแบบนี้ แล้ว enchant Silk Touch ก็ เป็นบล็อก แบบนี้ นี่ สำหรับแพ็กก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ส่วน Error ตัวนั้นเดี๋ยวจะแก้อีกทีหนึ่ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย